เรื่องย่อละครเรื่อง แซด พาวเวอร์ อี พี ที่ สิบเอ็ด ออกอากาศวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกาทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม หลังจากที่ผักบุ้งรับบทโดยกุ้งกิ๊ง ปฏิมา พลัดตกบันไดจนเข้าโรงพยาบาล เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ ในที่สุดผักบุ้งก็ปลอดภัย ถั่วรับบทโดยหยิ่นอานันท์และแก๊งโปรดเอื้อเฟื้อ ได้ตกลงกันไว้ว่าทุกคนจะช่วยกันตามหาลูกชายของยายเฉื่อย รับบทโดยดวงดาวจารุจินดาต่อไป ถั่วเลยโพสต์ประกาศหาคนหายในเพจ ทำให้ได้เบาะแสเพิ่มจากทั่วทุกสารทิศ จนกระทั่งไปเจอข้อความในเพจว่ามีใครคนหนึ่งมาขอให้พวกเขาฆ่าคน ติดตามรับชมได้ในละครเรื่อง แซด พาวเวอร์ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา สิบเก้า นาฬิกาทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา